สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่กันใน เกม Free Fire กันอย่างเช่น
Chegou a hora,
เคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะฮะเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับ และก็จะมี
Chegou a hora,
ในส่วนของโค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับผมจำนวน
solta o som.
10,000 เพชรนะฮะทั้งหมด3โค้ดนะครับ ผม
Chegou a hora,
ถ้าใครนะฮะอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับ
solta o som.
แต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะฮะพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครเป็นในส่วนของเซตตัวนี้เลยนะครับพี่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะน่าจะเป็นดาชานะครับตัวนี้เนาะนะครับก็จำนวน5แพ็กเกจนะครับผมราคา 1,999 เพชรครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนเป็นตัวละครอาโลกนั่นเองนะครับจำนวน5แพ็กเกจเหมือนกันก็จะได้เป็นชุดพิเศษของอาโลกนั่นเองนะครับก็ราคา 1,999 เพชร5แพ็กเกจจะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการแจก skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะฮะหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะฮะพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผม ได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเป็นชื่อหรือว่าเป็นท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของ เป็นชุดนะฮะก็แล้วแต่ได้หมดนะครับโอเคนะแล้วก็พี่นะฮะมีกติกา4ข้อนะครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับ คอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้าย คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกา4ข้อนะฮะไม่ยากเลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกติกา4ข้อของเราถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาดูโค้ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันในที่ skin ปืน skin ปืนครับผมเป็นใน2 SCAR Arctic Titan นะครับกระบอกนี้เลยบวก damage 1บวกอัตราการยิง2ลบ magazine 1นะแล้วก็จะมี2เป็น MP40 นะฮะ Flashing Splash นะครับบวก damage 2บวกอัตราการยิง1แล้วก็ลบระยะ1นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืนของเรา2กระบอกเป็น EVO ทั้ง2เลยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมี2ของท่าทาง ท่าทางของเรานะครับจะเป็นในส่วนของท่าทางโปรยเงินนี่เลยนะครับเป็นพลังแห่งเงินนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ Pump It Up นั่นเองนะครับเป็นท่าทางที่เรียกรถออกมานะครับนี่เลยนะครับ Pump It Up นะครับนี่เลยนะฮะมาดูรถใหม่ของฉันสิหล่อเท่เลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคนะครับสำหรับท่าทางก็ประมาณนี้แล้วก็ ทีเด็ดของเราเลย 10,000 เพชรครับผมสามารถเติมได้20 คนคนละ500เพชรนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดของเรานะครับก็จะเป็นใน2โค้ดแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับที่หายากมากนะครับบอกก่อนเลยเนาะนะครับถ้าอยากได้โค้ดกันก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะอย่างแรกเลยเป็น2ร้านค้าโมโคนี่เลยนะเป็นร้านค้าโมโค โซสเปเชียลนะครับนี่เลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราหมุนกันดีกว่า อันนี้นะฮะก็จะเป็นใน2การ เนี่ยหมุนเนี่ยแพงอยู่นะฮะแพงเอาเรื่องแหละ เห็นไหมนี่ก็เป็นใน2ชุด Phantom Bear นั่นเองนี่ครับนี่นะ ก็เป็นชุดใหม่นะเป็นชุดใหม่นะครับนี่เลยนะฮะน่ารักหล่อเท่นะครับ อันนี้แฟนผมชอบมากนะครับผมบอกเลยนะผู้สาวผมชอบมากเลยนะครับว่าน่ารักนะฮะ <laughs> นะครับแต่ว่ามันดำๆไปนะก็กลัวๆนิดนึงเนาะแต่ก็น่ารักดีนะครับโอเคนะแล้วก็จะมีสอบไปกิจกรรมศาลเจ้าตรงนี้นะอันนี้พี่ก็ ถ้าปักธงตรงนี้พี่ไม่ได้รับเนาะพี่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงพี่ไม่ได้แบบสุ่มนะฮะแต่ที่พี่อยู่อันดับ20นะฮะโอเคนะครับก็อย่างต่ำก็ 100,000 เพชรนะฮะเนี่ยเห็นไหม100,000 เพชรนะที่ประมูลกันแต่พี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ตอนแรกก็อยากได้แหละแต่ว่า ผมรู้สึกไอ้สู้ราคาไหวไหมมันสู้ไหวแต่ว่ารู้สึกว่ามันเวอร์เกินนะเอา 30,000 ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับจริง <laughs> เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเยอะนะครับเงิน 30,000 ซื้อ iPhone 12 ดีกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองกำหนดดวงชะตาเนี่ยโอ้ 90% เลยเหรอ ไป 90% ก็ไปซื้อให้ตัวเองเป็น1นะฮะ 60% เหรอ60ก็ซื้อไปดีนะครับ 60% 50% โอเค 50% ผ่านไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมแล้วก็ราคานะฮะมีส่วนของ M1040 นะครับผมนี่นะเป็น ลูกซองนะฮะเป็นลูกซองอีโวนะกลับมาขายนะเอามา resale นั่นเองนะแล้วก็เซนทราสองหน้าก็ยังอยู่นะฮะ ก็มีในส่วนของคมดาบซามูไรตรงนี้พี่สามารถแลกได้ทุกชุดเลยเนาะนะครับตรงนี้พี่แลกได้ทุกชุดเลย แต่ว่า คือ พูดยังไงเดี๋ยว แลกให้ก็แล้วกันนะ โอเคจัดไปชุดผู้หญิงแลกให้ก็ได้ แลกให้ก็ได้นะครับอยากเห็นแลกกันใช่ปะล่ะก็จัดให้นะครับนะอยากเห็นพี่แลกให้ก็จัดให้ครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่มีตั๋วอยู่100 ใบ ต้องจัดแล้วปะ ต้องจัดแล้วปะเห็นไหม ว่าแล้วมันต้องมานะฮะอันนี้มาไหมไม่มานะครับอีกหนึ่ง มาอีกแล้วโอ้โห คือออกถามออกยากไหมก็ยากอยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่าแบบมันก็ไม่เกินมือหรอกนะครับพี่คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ คือขั้น10ซีซั่นเนี้ยพี่ยังไม่ได้รับเลยสักขั้นนะ ส่วนใหญ่ก็สุ่มได้ทั้งนั้นนะ ไหม โอ้โหสุ่มได้ยับ อีกนะฮะโอ้โห เวอร์เวอร์มากนะครับอ่ะอีกบึ๊บ จัดไป อีก10ครั้งจัดไป ไปหมุนรอมันหมุนบ้างรอมันหมุนบ้าง ไม่ทันใจเลยโอ้โหไป อะจุ๊บ สมมติบอกว่าเราได้เยอะเกินไปแล้วนะฮะไม่ต้องเอาเลยฮะ อะไรนะน้องหลานนะครับหลานปฏิเสธไปก่อน อีกนะฮะโอ้โห ตึ๊ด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 ปึ๊บบึ้ม ได้ไหม อะจุ๊บ เหลืออีก2ครั้งสุดท้ายนะครับ เอ๊บ โอ้โห รู้สึกว่าเริ่มเกลือขึ้นมาทุกทีทุกทีนะ เกลือจริงไม่จริงนัง อะฮึบฮึบฮึบ โอ้โห โอ้โห อ่ะครั้งสุดท้าย มันไม่ออกจริงๆเว้ยเฮ้ยไม่ออกเหรอ ไม่ออกจริงดิ <laughs> โอ้ไม่ออกอ่ะทุกคน เดี๋ยวขอสุ่มนี่4ครั้งนะครับ โอ้โห อะครับ โอ้โห โคตรเดือเกลือนะครับโอ้โหโคตรเกลือ บอกเลยเกลือตอนแรกก็แบบ จะไม่เกลือแหละนะครับแต่ว่า พอมาอย่างเงี้ยเกลือจัดนะฮะก็เดี๋ยวเรามารับไอ้ในส่วนของตรงนี้ดีกว่านะ พี่ยังไม่ได้รับสักขั้นเลยนะสำหรับขั้น10ซีซั่นนี้โอ้โห ดู เวอร์โพด นี่นะฮะเป็น อันเดรสอิมพีเรียลนะครับนี่นะฮะก็มีลมด้วยเนาะนะครับแล้วก็กองศพนะครับ ปึ๊บแล้วก็นี่ชุดนะครับ โอ้โหชุด ลาไปบอนะฮะลาไปนะครับอันนี้พี่บอกจริงว่าชุดมันลาไปนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่าแล้วก็มีอันนี้6กล่องเปิดไป ชึบ ก็นี่ชุดที่เราได้มา2ชุดเมื่อกี้นะครับ ชุดนี้พี่ก็น่าจะเก็บไว้ก่อนนะฮะน่าจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็อันนี้ก็น่าจะมั้งนะ ไม่แน่ใจเก็บไว้แหละนะครับน่าจะเก็บไว้ก่อนแบบเก็บไว้นี่อันนี้พี่ก็ยังเก็บไว้นะครับนี่ส่วนใหญ่พี่จะอัพเอ้ยอันนี้พี่ยังไม่ได้เปิดอีกเหรอ เปิดไป1ก่อนปุ๊บเรียบร้อยเปิดไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่พี่จะมีเก็บไว้ชุด2ชุดตลอดนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะกดเปิดไปเลยนะครับเป็นเซตอะไรเนี่ยเซตเป็นเส้นสูตรชายนะครับเป็นชุดแรอยู่นะแรอยู่นะพี่เก็บไว้นานแล้วนะบอกก่อนชุดพวกนี้นะนั่นคือชุดพวกนี้พี่จะมีเก็บไว้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะตัวละครใหม่ตัวละครเก่าจะมีเก็บไว้ตลอดอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดไป โอเคนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะมีของแรงๆนั้นเลยนะครับ ID พี่เนาะ แต่ก็มีอาจจะแบบมีแบบพวกของแบบ ไม่สมประกอบอยู่นิดนึงนะ <laughs> พวกของที่ไม่ค่อยดีก็นะมีปนๆกันไปนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกน้องวันนี้คือกิจกรรมอัปเดตมาไม่เยอะนะครับคืนนี้น่าจะเยอะอยู่นะเพราะมันเป็นคืนของวันอาทิตย์นะครับแล้วก็จะมีในสองเนี่ยเป็นกิจกรรมอันนี้เป็นตัวละครอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยอันเนี้ยนะครับน่าจะเป็นตัวละครอะไรสักอย่างแหละนะครับอนาคตเดี๋ยวมานะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผม และที่สำคัญเลย ได้ชุดอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ ได้ชุดอีกแล้วเหรอ What อ่ะโอเคนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืม เอาโค้ดไปเติมกันด้วยนะครับอยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือจัด